ก็ขอสวัสดีตอนเช้าๆ นะครับพี่น้อง ครับผม ลุงทองก็ได้มาตรวจเบิ่งข้าวเนาะครับ ข้าวนาปีที่ลุงทองเคยถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งตอนลุงทองกำลังจะมาหว่านเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งก็ได้อาทิตย์หนึ่งพอดีเนาะพี่น้อง เกิดแล้วครับผม เกิดแล้วเนาะครับเนาะ นี่เกิดแล้ว ดูสวยงามครับผม ดูสวยงามดีอยู่พี่น้อง บ่หนาบ่ห่างเนาะครับผม พอดีครับผม ก็ยังเกิดบ่ทันได้หมดดอกพี่น้อง ยังเกิดบ่ทันได้หมดเนาะครับผม เนาะครับ ผมบ่ได้เอาข้าวเก่าหว่านพี่น้อง ผมไปซื้อนำเพิ่นเป็นข้าวนาปรังเนาะ ครับผม เป็นข้าวนาปรัง ผมไปซื้อเพิ่นมาหว่าน ก็ลองเสี่ยงเบิ่งว่าสิเกิดบ่เนาะ เพราะว่าผมเคยใส่อยู่แต่ก่อนก็รู้สึกว่าเกิดดีเนาะครับผม แต่อย่าให้ความชื้นสูง ให้พอประมาณเนาะครับ เพิ่นก็จะเกิดได้ดีพอสมควรเนาะครับผม นี่ก็ถือว่าขึ้นหนาดีอยู่พี่น้องเนาะ ลุงทองก็ขยายภาพมาให้เห็นไกลๆ จักหน่อยนะครับผม ก็ถือว่าผ่านเนาะครับ ผ่าน ผ่านเนาะครับผม ดีอยู่ครับ โตอยู่ข้างหลังลุงทองก็ยังบ่ทันได้เกิดเนาะครับผม นี่ได้ 4 มื้อแล้วเนาะครับผม กำลังจะตั้งหน่อพี่น้อง นี่ มันกำลังจะตั้งหน่อเนาะครับผมนะ กำลังจะแทงขึ้นมาน้อยๆ พี่น้อง แนมเห็นบ่เนาะครับผม นี่เนาะครับผม นะครับ หน่อน้อยๆ เนาะครับผม เอ้ย แนมก็บ่ค่อยเห็นดอกเนาะพี่น้อง ก็กำลังจะแทงหน่อขึ้นมานะครับ บ่ทันได้หลายเนาะครับเนาะ แทงหน่อขึ้นมาก็บ่ทันได้หลาย ก็น่าจะเกิดอยู่เนาะพี่น้อง คันบ่เกิดก็คงจะไปหาพันธุ์ข้าวมาหว่านใหม่ <laughs> เนาะครับผม ก็น่าจะเกิด จั่งใดก็ขอให้เกิดเนาะครับเนาะ พันธุ์ข้าวก็หายากครับผม แพงนำครับ นะครับผม นี่ บ่มีหญ้าเลยพี่น้อง ตายดีคักเนาะครับผมนี่ บ่มีฝนตกใส่พี่น้องนะครับ มื้อวานก่อนนะครับ พอลิ่นๆ ใส่เนาะครับ ก็พอดีเนาะครับผม พอดีนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนเนาะครับเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้า ก็ขอสวัสดีครับผม